สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับจ๋าไทยชาดอเนาะค่ะ บ้านหลังน้อยๆช่องน้อยๆเนาะค่ะ หวังว่าสิบ่ลืมกันเนาะค่ะพี่น้อง อันก่อนอื่นจ๋าก็ฝากไว้เด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามากะ อันเบิ่งบ่เบิ่งก็ซ่างค่ะ เปิดไว้ครบ3นาทีแล้วค่อยกดติดตามให้จ๋าเด้อค่ะ กดไลค์นำเด้อค่ะ พี่น้องสิได้มีกำลังใจเนาะค่ะ เฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ มื้อนี้จ๋ากะมีคลิปมาเซอร์ไพรส์เนาะค่ะพี่น้อง บ่เคย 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 อันให้ผู้ใดเบิ่งจักเทื่อค่ะ อันเพิ่งมาเปิดเผยช่องของจ๋ามื้อแรกค่ะ มีหม่องนี้หม่องเดียวค่ะ ตัวเป็นๆค่ะมื้อนี้ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ค่ะ อันผู้ใดเข้ามาดูๆเพิ่นก็สิได้เห็นเนาะค่ะ เห็นทุกอย่างเนาะค่ะ ความเปลี่ยนแปลงของช่องของจ๋าเนาะค่ะ แต่ว่ามีให้ตลอดค่ะพี่น้อง สิพยายามค้นหาคลิปดีๆ คลิปอันที่มีประโยชน์ บางเทื่อก็อาจสิไร้สาระ แต่ก็ผ่อนคลายเนาะค่ะ อันสำหรับมื้อนี้จ๋าก็สิมาเปิดเผยตัวตนค่ะ ของนักมายากลเนาะค่ะพี่น้อง มายากลนั่นฝรั่งเศสเนาะค่ะ อันพอดีแฟนจ๋าเพิ่นมีงานอดิเรกคือ งานมายากลเนาะค่ะ จ๋าก็เลยพลอยได้ไปเป็นมายากลคือเพิ่นเนาะค่ะ อันจ๋าก็เฮ็ดหยังบ่อันนี้ดอกค่ะ เขาเอิ้นผู้ซอยมายากลเนาะค่ะ อันพอดีมื้อนี้เพิ่นสิเอาอันไปยัดกล่องค่ะพี่น้อง อันเคยได้ยินบ่ค่ะ คนยัดกล่องตัดสองท่อนสามท่อนค่ะ แต่มื้อนี้เอาสองท่อนก็พอค่ะ ย้านบ่รอดไหมค่ะพี่น้อง ถ้ามาลุ้นซอยกันเด้อค่ะ เพราะว่าอยู่นี่อันพวกจ๋ารับช่องของจ๋าเด้อค่ะ แล้วก็แฟนของจ๋าค่ะ เพิ่นรับงาน อันบ่ว่าสิเป็นอันสุขสันต์วันเกิดเนาะค่ะ จ้างไปงานแต่งงานเนาะค่ะ หรืองานเกษียณเนาะค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ ในท้องถิ่นเนาะค่ะ ของฝรั่งเศสเนาะค่ะ แต่ว่าเมืองไทยคือสิไปยากอยู่ดอกค่ะ ขนไปบ่เบิดค่ะพี่น้อง อันแต่นี่ก็รถตู้หนึ่งค่ะ เวลาไปแสดงสองตายายค่ะพี่น้อง มื้อนี้จ๋าก็เลยสิเอาอันคลิปสั้นๆมาให้เบิ่งกันเนาะค่ะ ก็เลยเป็นถือว่าเป็นการเซอร์ไพรส์ บ่รู้ว่าเขาเจ้าสิเซอร์ไพรส์คือจ๋าบ่ค่ะ <laughs> เพราะว่าบ้านเฮาบ่ค่อยมีเนาะค่ะ มายากล แต่อยู่นี่เขาเจ้าอันส่วนใหญ่แสดงสิเป็นมายากล แล้วก็เป็นดีเจเนาะค่ะ แฟนจ๋าก็เฮ็ดงานประมาณนี้ค่ะ อันเดี๋ยวบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เดี๋ยวจ๋าสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะว่ามันสิเป็นแบบใดเนาะค่ะ อันเวลาจะออกมาแล้วจะสิมีชีวิตรอดบ่ จะสิมีบาดมีแผลบ่ค่ะพี่น้อง ก็มาลุ้นกันเด้อค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เฮาไปเบิ่งกันเลยค่ะ มื้อนี้จะแสดงค่ะ เป็นดารายัดกล่องค่ะพี่น้อง ถ้ามาลุ้นซอยกันเด้อค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ
Hop, on ferme tout ça. T'es toujours là, mémère, ça va? Tut, tut, allez. Ça va démarrer. Ça y est, toute partie promenade, mademoiselle. <laughs> Elle est dedans. Wow. C'est toujours dans la boîte. Wow. Impressionnant. Dans la boîte. Vous pouvez l'applaudir, elle vous entend dans la boîte. Voilà, ma nouvelle assistante, on l'applaudit bien fort. Allez! Hop là! Merci bien. Ça. Elle a tout compris. Chauffe. Il n'y a rien. 70 points. Pas souffle. Regarde, regarde. On leur fait confiance. Toujours dans la boîte. Je ne sais pas dans quel état. On ouvre! On ouvre! Ah bon, parce qu'elle a chaud là-dedans. Allez, mémère. Allez. Eh ouais. Viens avec nous. Donne pas la main. Voilà. Ne donne pas la main.